คู่แข่งสาวชูนิ้วแห่งมิตรภาพ เธอคือแชมป์พิมพ์ดีดของประเทศที่ไม่เคยเห็นใครอยู่ในสายตา ส่วนโรสยังลังเลเล็กน้อย แต่หัวหน้าของเธอคอยให้กำลังใจอย่างไม่ลดละ แล้วการแข่งขันก็เริ่มต้น ผู้เข้าแข่งขันพิมพ์ลงบนแป้นพิมพ์อย่างรวดเร็ว หลายคนถูกคัดออก จนเหลือเพียงโรสกับคู่แข่งสาวในรอบชิง เมื่อรอบสุดท้ายเริ่ม ทั้งสองพิมพ์เร็วราวสายฟ้า เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และผลออกมาคือเสมอกันเป๊ะ 495 คำ กรรมการจึงจัดรอบพิเศษ หัวหน้าบอกโรสว่าไม่ต้องกังวล พร้อมย้ำว่าคะแนนฝึกซ้อมของเธอเคยสูงกว่าสถิติระดับประเทศ คำพูดนั้นจุดไฟในตัวโรส ทันทีที่เสียงนกหวีดดังขึ้น ทั้งสองพิมพ์ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ ขณะนั้นหัวหน้าโรสเดินออกจากสนาม เพราะความจริงคือ คะแนนฝึกของเธอไม่เคยสูงอย่างที่เขาพูด เขาแค่โกหกเพื่อเสริมความมั่นใจ เสียงเฮดังขึ้น แชมป์ถูกตัดสิน โรสยืนอยู่บนแท่นผู้ชนะ ในชั่วข้ามคืน เธอกลายเป็นดาวเด่น โปสเตอร์ของเธอถูกติดทั่วเมือง แบรนด์เครื่องพิมพ์ดีดชื่อดังจ้างเธอเป็นพรีเซนเตอร์ และสื่อต่างแย่งกันขอสัมภาษณ์ โรสไม่หยุดแค่นั้น เธอฝึกหนักเพื่อเป็นตัวแทนฝรั่งเศสในการแข่งระดับโลก วันที่สำคัญมาถึง คราวนี้เธอต้องเจอกับยอดฝีมือจากทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือแชมป์โลกจากอเมริกา เจ้าของสถิติพิมพ์ 512 คำต่อนาที การแข่งขันเริ่มขึ้น ผู้เข้าแข่งขันทุกคนพิมพ์อย่างมีสมาธิ ภายใต้ความกดดัน นักพิมพ์ชาวอิตาลีพลาดจังหวะ คู่แข่งจากอังกฤษเริ่มลนลาน และอัจฉริยะเกาหลีใต้ก็เสียสมาธิ สุดท้ายเหลือเพียงโรสกับแชมป์อเมริกันในรอบชิง รอบสุดท้ายเป็นแบบชนะ 2 ใน 3 เมื่อเริ่มสัญญาณ ทั้งคู่เข้าสู่โหมดจริงจัง เสียงเชียร์สนับสนุนแชมป์ชาวอเมริกันดังสนั่น แต่ไม่นานก็เงียบลง โรสชนะรอบแรกด้วย 510 คำ ชนะเพียงหนึ่งตัวอักษร รอบสองเริ่มทันที คู่แข่งใช้กลยุทธ์จิตวิทยาก่อกวน ทำให้โรสเสียสมาธิและแพ้ เธอลุกออกจากเวทีแล้วไปหลังเวที และหยิบเครื่องพิมพ์ดีดเก่าขึ้นมา แม้โค้ชจะพยายามห้าม เธอก็ตั้งใจใช้มัน พร้อมตั้งจิตให้มั่นคง รอบตัดสินเริ่ม โรสพิมพ์ด้วยพลังใจและความเร็วเต็มที่ เมื่อหมดเวลา พิธีกรประกาศผล เธอพิมพ์ได้ 532 คำ ทำลายสถิติโลก และคว้าแชมป์โลกไปครอง